ในตลาดเนี่ยมันมีข่าวที่เกิดขึ้นทุกวันเลยนะคะ
อืม
แต่ละข่าวเนี่ยก็จะมีความ Impact ต่อกราฟเนี่ยแตกต่างกันไป แต่ลองมาดูซิสำหรับมือใหม่เนี่ยที่เราควรจะรู้เอาไว้เนี่ยมีข่าวสำคัญด้วยกันนะคะสองอันเลยที่มีอิทธิพลมากๆ การเทรดทองคำนะคะ XAUUSD หรือที่เรียกกันว่าทองคำที่จับคู่กับดอลลาร์สหรัฐเนี่ยได้รับความนิยมเป็นอย่างมากนะคะสำหรับการเข้าเทรดสำหรับจุดเริ่มต้นหรือว่ามือใหม่เลยนะคะ และที่สำคัญนะคะ ทองคำเนี่ยถูกมองว่าเป็นสินทรัพย์ที่มีความปลอดภัยหรือเรียกกันว่า
อืม
Safe Haven นะคะในช่วงที่ตลาดเนี่ยมีความผันผวนสิ่งสำคัญมากๆนะคะ รวมถึงวันนี้เราจะพาทุกคนเนี่ยไปเข้าใจกลยุทธ์สำคัญในการเทรดทองคำสำหรับมือใหม่กันด้วยค่ะ ข้อหนึ่งนะคะนั่นก็คือการเทรดตามแนวโน้มนั่นเอง หรือเรียกกันว่า trend following นั่นเองนะคะ หลายคนน่าจะเคยได้ยินสุภาษิตนะหรือคำสั้นๆเลยที่ใช้คำว่ามีเทรนด์เป็นเพื่อนอะแค่เห็นแค่คำนี้ก็รู้สึกแบบปลอดภัยมากๆแล้วนะคะ
อืม
ยกตัวอย่างเช่นถ้าเกิดว่าเรามองว่ากราฟเนี่ยมีแนวโน้มที่จะเป็นขาขึ้นได้ เราก็แค่มองหาโอกาสในการเข้าซื้อนะคะ ส่วนถ้าเกิดว่ากราฟมีแนวโน้มในการที่จะปรับตัวลงเนี่ยเราก็แค่หาโอกาสในการขายนั่นเอง เดี๋ยวเราเนี่ยจะพาทุกคนไปดูกราฟจริงกันค่ะ มาเริ่มดูกราฟตัวอย่างจากการเกิดเทรนขาขึ้นกันก่อนเลยนะคะ ลองดูนะคะตรงนี้มีสองสวิงนะคะที่ตีขึ้นได้ตรงนี้บ่งบอกนะคะว่าเขาเนี่ยปรับเปลี่ยนเทรนด์เป็นเทรนด์ขาขึ้นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
อืม
แล้วเดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูค่ะว่าการที่เราเทรดแนวโน้มของการตามเทรนด์เนี่ยของขาขึ้นเนี่ยจะเป็นยังไงนะคะอ่าเราจะ run กราฟไปเรื่อยๆ
อืม
นะคะ นี่นะคะเขาก็จะลงมาย่อตัวนะคะเพื่อที่จะไปต่ออันนี้คือการเทรดตามเทรนด์ขาขึ้นที่สวยงามเลยค่ะ ต่อเนื่องนะคะเราจะพาทุกคนเนี่ยมาดูแนวโน้มของการเป็นเทรนด์ขาลงกันบ้างค่ะ ว่าการเทรดตามเทรนด์เนี่ยมันมีข้อดียังไงบ้างนะคะ ทีนี้เริ่มมาดูเลยค่ะ ปัจจุบันนะคะเทรนด์เนี่ยได้ปรับเปลี่ยนเป็นเทรนด์ขาลงเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้ทุกคนสังเกตจากสองสวิงล่าสุดที่ตีลงมาได้นะคะ
อืม
และเราจะหาจุดที่เราสามารถที่จะเข้าเทรดตามเทรนด์ขาลง หรือโอกาสที่เราจะทำการขายนะคะ เราจะไล่ลงไปเลย เห็นไหมคะ
อืม
ราคาเนี่ยขึ้นไปทดสอบจุดบางจุดนะคะ แถวนี้แล้วมีการปรับตัวลงต่อ
อืม
นี่ง่ายๆเลยค่ะ ของการเป็นตัวอย่างของการเทรดตามเทรนด์ขาลงนั่นเองค่ะ
สองนะครับคือการเทรดแบบแนวรับแนวต้านนะครับการเทรดแบบแนวรับแนวต้านเนี่ยครับเป็นอีกหนึ่งกลยุทธ์นะครับที่ง่ายนะครับและมีประสิทธิภาพสำหรับมือใหม่เช่นเดียวกันนะครับเดี๋ยวเรามาดูก่อนนะครับว่าแนวรับแนวต้านเป็นยังไงนะครับมาเริ่มกันที่แนวรับนะครับแนวรับนะครับเป็นแนวที่ราคาเนี่ยลงมารับนะครับมา
อืม
test บ่อยๆนะครับคือพอราคาลงมา
อืม
test แนวรับเนี่ยหน้าที่ของแนวรับครับเขาจะเป็นจุดที่เหมือนพื้นนะครับที่รองรับอ่า
อืม
ราคาไว้นะครับ และเมื่อราคากลับมา test แนวรับเนี่ยราคามีโอกาสที่จะกลับตัวขึ้นไปใหม่นะครับในทางตรงกันข้ามกันนะครับทุกคนก็จะเป็นแนวต้านนะครับแนวต้านเนี่ยก็จะเปรียบเสมือนเป็นเพดานนะครับที่ต้านราคาไว้นะครับ
อืม อืม
ถ้าราคาเนี่ยกลับขึ้นมา test ที่แนวต้านนะครับ ก็มีโอกาสที่จะปรับตัวลงต่อได้เช่นเดียวกันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกราฟตัวอย่างจริงกันครับ เรามาดูตัวอย่างของแนวรับกันต่อนะครับ ก่อนหน้านี้นะครับเราพูดถึงเรื่องของเทรนด์นะครับและแนวรับเนี่ยมาคู่กับเทรนด์ขาขึ้นด้วยนะครับ
อืม
จากภาพตัวอย่างเราจะเห็นว่ากราฟเนี่ยเป็นเทรนด์ขาขึ้นแล้วนะครับ และก็สร้างแนวรับไว้ให้เรานะครับ จุดแรกเลยที่เราสังเกตเห็นจะเป็นจุดนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเอาเส้นออกเนาะ นี้เราเห็นแนวรับชุดแรกแล้วครับ เราดูว่าราคาเนี่ยจะลงมา test แนวรับแล้วเป็นอย่างไรนะครับ มาทดสอบกับแนวรับนี้นะฮะ โอเค นี่ราคาลงมาทดสอบแนวรับแล้วนะครับ แล้วก็เริ่มกลับตัวขึ้นไปนะครับ นี่กลับเป็นเทรนขาขึ้นต่อนะครับ
อืม
อ่าเดี๋ยวเราลองดูต่อกันอีกสักนิดนึงนะครับอ่ายังคงเป็นแนวรับที่ใช้ได้อยู่นะทุกคน อืมและราคาก็ปรับตัวนะครับทำไฮสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับ
อืม
พร้อมกับสร้างแนวรับชุดใหม่ต่อเช่นเดียวกันนะครับ นี่โอ้โหมา test แนว
โอ้ทำ New High ไปเลย
รับ ใช่นะครับ นี่คือกลยุทธ์ของการเทรดแบบแนวรับนะครับผม และมาดูกันต่อนะครับสำหรับแนวต้านนะครับแนวต้านเนี่ยก็จะมาคู่กับเทรนขาลงนะครับโค้ชฟ้านะฮะตอนนี้ราคาปัจจุบันนะครับ
อืม
เรามองเป็นเทรนขาลงนะครับ เรียบร้อยแล้วนี่นะฮะเดี๋ยวจะมาดูว่าจะเกิดแนวต้านไหมและราคามาใช้ไหมนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเทรนขาลงแบบนี้นะครับ นี่เราลอง run กราฟดูนะครับผมนะฮะโอ้ราคาปรับตัวลงต่อเรียบร้อยแล้วนะครับ และสร้างแนวต้านไว้นะครับ คือจุดแถวแถวบริเวณนี้นะครับ เดี๋ยวลองดูว่าราคาเนี่ยจะขึ้นไปทดสอบแนวต้านหรือไม่นะครับอ่านี่ราคานะครับมาใช้มาทดสอบแนวต้านเรียบร้อยแล้วนะครับ และนะครับ
ก็สามารถทำราคาไป
นี่
New Low ได้
ใช่นะครับปรับตัวลงต่อนะครับ
นะคะ
ตรงนี้คือกลยุทธ์ของการใช้แนวรับแนวต้านครับผม
สำหรับข้อ สาม นะคะ คือการเทรดตามข่าวนั่นเองหรือว่าเรียกกันว่า
อืม
news trading นั่นเองนะคะ
ครับ
ซึ่งหลายๆคนเนี่ยก็น่าจะรู้อยู่แล้วนะว่าในตลาดเนี่ยมันมีข่าวที่เกิดขึ้นทุกวันเลยนะคะ
อืม
แต่ละข่าวเนี่ยก็จะมีความ impact ต่อกราฟเนี่ยแตกต่างกันไป แต่ลองมาดูซิสำหรับมือใหม่เนี่ยที่เราควรจะรู้เอาไว้เนี่ยมีข่าวสำคัญด้วยกันนะคะ สองอันเลยที่มีอิทธิพลมากๆนั่นก็คือประกาศการจ้างงานสหรัฐอเมริกา
ครับ
หรือเรียกกันว่า non farm payrolls นะคะ
อืม
ซึ่งสิ่งเนี้ยเป็นสิ่งที่ popular มากๆนะ ยิ่งถ้าเกิดว่าใครเข้ามาในตลาดใหม่ๆเนี่ย่จะรู้อยู่แล้วว่าวันศุกร์แรกของเดือนนะคะจะมีการประกาศตัวเลขตัวนี้นะคะ
ใช อืม ครับ
ส่วนอีกอย่างหนึ่งเลยที่มีความสำคัญนะคะ นั่นก็คือการประกาศนโยบายทางการเงิน
อืม
หรือเรียกกันว่า Federal Reserve นะคะ อันนี้ก็จะทำให้ มีผลกระทบต่อกราฟมากๆเลย อาจจะมีความผันผวน อาจจะมีการวิ่งแรงนะคะ มี volume เข้าเนี่ยที่เยอะมากกว่าปกติ
คำเตือนสำคัญครับสำหรับเทรดเดอร์มือใหม่ข้อที่หนึ่งนะครับคือเราควรจะมี stop loss เสมอนะครับเพื่อที่อะไรนะครับเพื่อที่จะรักษานะครับระดับเงินทุนนะครับหรือรักษาพอร์ตของเรานั่นเองถูกต้องไหมครับโค้ชฟ้า
อืม อืมใช่เลยนะคะ
อืม
ส่วนข้อสองเนี่ยเราก็สามารถที่จะฝึกฝนนะคะ โดยการใช้บัญชี demo เนี่ย
อืม
นะคะ ฝึกฝนไปจนกว่าเราเนี่ยจะเชี่ยวชาญนะคะ เกี่ยวกับการใช้แอปพลิเคชัน เพราะยิ่งเราฝึกฝนมากเท่าไหร่เนี่ย
อืม
ความคล่องแคล่วนะคะ ในการกดเทรด buy กดเทรด sell เนี่ย ก็จะทำให้เราเนี่ยตั้ง ที พี หรือว่า เอส แอล เนี่ยได้อย่างถูกต้องด้วย
อืมนะครับ
อืม
และข้อที่สามครับเราควรศึกษานะครับตลาดทองคำอย่างต่อเนื่องเนาะเพราะว่าอาจจะมีในเรื่องของพื้นฐานหรือว่าพฤติกรรมนะครับของผลิตภัณฑ์ทองคำด้วยครับผม
อืม อืม และก็สำหรับข้อที่สี่นะคะข้อสุดท้ายสำคัญมากๆที่อยากจะฝากบอกมือใหม่เอาไว้เลยนะคะคือไม่มีกลยุทธ์แบบใดนะคะ
อืม ใช่ อืม
ที่แบบแม่นยำที่สุดเฉียบคมที่สุดนะคะ
อืม
เพราะสุดท้ายแล้วเนี่ยเราก็คือเป็นเจ้าเล็กๆคนหนึ่งที่สามารถที่จะล้อไปกับตลาดได้
อืม
เราไม่สามารถที่จะแบบเออยังไงฉันต้องชนะตลาดแบบสุดๆนะคะ
อืม ถูกครับ
แบบนั้นอาจจะทำให้เราเนี่ยมีความโกรธและอาจจะมีอารมณ์เข้ามาสำหรับการเทรดได้ด้วย
อืม อืม
และทั้งหมดนี้นะคะ ก็เป็นกลยุทธ์สำหรับการเทรดสำหรับมือใหม่นะคะยิ่งใครเป็นมือใหม่เนี่ยบอกเลยว่าก็ควรมากๆที่จะหมั่นขยันนะคะ
ครับ
เติมความรู้ใหม่ๆให้กับตัวเองอยู่เสมอนะคะ
ครับ อืม
เพราะว่าตลาดเนี่ยมันก็จะมีความเปลี่ยนแปลงและก็มีความผันผวนอยู่ตลอดเวลาสำคัญมากๆจริงๆเนอะโค้ชเก๋
อืม ใช่เลยครับโค้ชฟ้านะครับถ้าเราเนี่ยพัฒนานะครับศึกษากลยุทธ์ที่มากขึ้นเนี่ยเราก็จะมีโอกาสได้ที่ทำกำไรนะครับกับทองคำได้มากขึ้นเช่นเดียวกันนะครับและใครนะครับที่อยากจะเรียนรู้นะครับในเรื่องของกลยุทธ์การเทรดนะครับสามารถที่จะเข้าไปดูทาง
ใช่ ค่ะ
YouTube นะคลัง BRAVO Trade Academy ได้เลยนะครับ
ยิ่งสำหรับมือใหม่นะคะเรามีทั้งคลังความรู้ของ Demand Supply แนวรับแนวต้านนะคะ
ครับ อืม
หรือว่า แพทเทิร์น พฤติกรรมต่างๆ ที่สามารถเข้าเทรดได้ง่ายๆนะคะ เหมาะมากๆ
อืม
ยิ่งใครเป็นมือใหม่นะคะ แล้วสามารถที่จะนำสิ่งนี้ไปเข้าเทรดได้จริงเลย เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะ เราสามคนก็ลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ